ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นนะครับ ในส่วนของ iPhone 16 นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วครับ เปิดตัววันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เดือนหน้านะครับ ทุกกระแสนะครับก็แจ้งเข้ามาเนาะในส่วนของตัว iPhone นะครับ จะมีโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีความแตกต่างตรงหน้าจอเนาะในส่วนของ iPhone 16 Pro นะครับ จะเพิ่มขึ้นนะจาก 6.1 นิ้วนะครับ เป็น 6.3 นิ้วนะครับ ในส่วนของ iPhone 16 Pro Max จาก 6.7 เป็น 6.9 นิ้วนะ ก็น่าสนใจดีนะครับ ในส่วนของ iPhone 16 Pro แล้วก็ Plus นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ แต่จะเปลี่ยนแปลงตรงกล้องนะครับ จะเรียงกันนะ เหมือน iPhone รุ่นเก่านะครับ ในส่วนของที่เพิ่มเข้ามานะ เห็นบอกว่าจะมีปุ่มถ่ายรูปนะครับ ปุ่มแคปชั่นนะครับ ที่อยู่ตรงข้างของตัว iPhone นะ และปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มกดนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น8 จิกนะครับ ก็ใช้กับระบบ AI นะ ในส่วนของราคานะครับ แจ้งมาว่าจะเท่าเดิมนะครับ อีกกระแสหนึ่งว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้ถ้าเพิ่มขึ้นนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ <laughs> ในส่วนของราคานะครับ ครับ ก็รอฟังในส่วนของวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เปิดตัวนะครับของ iPhone ครับว่ามีอะไรว้าวไหมนะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า